สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมเลขเด็ดเลขโดนนะครับงวดประจำวันที่1ธันวาคม2568นะครับผมก็งวดที่แล้วก็ถูกกันไปนะให้370เนาะเลขบ้านเลขบ้าน ก็เลยถูก37นิดเดียว <laughs> นะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูสถิติก่อนเลย ดูสถิติก่อนเลยก็ เพราะว่าที่ถูก37เนี่ยเพราะว่า คิดว่า73น่าจะมานะครับเพราะว่า87แล้วมันควรจะ73ใช่ป่ะ มันดันเป็น7อยู่ด้านหลังนั่นนะแล้วดูนะครับมันเป็น78มันมา87ใช่ป่ะ แล้วมันก็ มา37ไอ้ตรงนี้ก็145เนาะก็ ดูแล้วแบบ มันจะต้องมีอะไรหรือเปล่า มันมา7มันมา7มันมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า งวดนี้นะครับผมงวด1ธันวาคม2568นะตรงกับวัน จันทร์ใช่ไหมครับตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่1นะครับก็รูปแบบดวงดาวเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับงวดที่ผ่านมานะ อย่างที่บอกนะครับผมก็ให้เป็น คิดว่าน่าจะเป็นตามเลขของ93ใช่ไหมครับแล้วก็พอดีคิดว่าเลขบ้านน่าจะมาเพราะว่ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยใช้เป็น370นะครับก็ออก37นะครับข้างบนนี้ผมบอกในคลิปเนาะ146ถ้าจำกันได้อย่าออก146นะจำได้ปะว่ามันอยู่ในราศีตุล146มันออก145โอ้โห เกือบไปแล้วใช่ป่ะ ดูปีที่แล้วออก22138มันมาออก37คือมันจะไม่หนีกัน มันจะไม่หนีกันจริงๆนะครับปีที่แล้วออกเนี่ย1พฤศจิกาใช่ไหมคราวที่แล้วเป็น16พฤศจิกา อ๋อใช่ป่ะ16พฤศจิกาอ๋อลืมเขียนใส่เข้ามานะครับ ปี67มันออก22138มันก็ออก37นะครับงวดนี้มันก็เลยออกเป็น145กับ37นะตรงนี้ที่ทำให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกกันไปนะครับก็ไปตัด2ตัวเนาะบางทีเลข5เลข9เงี้ยมันคือเลขเดียวกันใช่ไหมบางทีเราก็เลยเป็น59จริงๆมันก็คือตัวเขาก็บอกตัวเดียวกันนี่ต้องมาดูว่ามันอยู่ในดาวจรไหมนะครับมันอยู่ในดาวจรไหมที่เราทำเดี๋ยวนะหาเครื่องมือแป๊บหนึ่ง Photoshop นี้มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาตลอดเลย นะครับผม อย่างที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเนี่ย37 37ดูซิว่าอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ นี่ครับอัน3อยู่นี่นะครับ2คือเราก็จะใช้หลักดาวจรอะว่าดาวจรมันโยกเข้าหาใครนะครับมันโยกเข้าหา3นะโยกเข้าหา5เห็นไหมครับมันก็จะมี3กับ5อยู่แต่มันไม่ได้มาด้วยกันมันมีแค่0 5 2 3มันก็เอา3มาเอา5มานะครับส่วนนวางมันก็เอา3มา ตัวยิงออกมาแล้วก็เอา5เริ่มต้นมานะครับแล้วก็มี7อยู่ตรงนี้นะมันมี5 7 3นะครับนวางบางทีก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะแต่ตัวที่ออกบ่อยๆคือดาวจรอ่ะเหมือนข่าวที่แล้วที่ออก อะไรนะ87อ่ะมันอยู่ตรงนี้ไง287อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูแค่ดาวจรก็ได้นะแต่ก็บางทีดาวจรมันเยอะเกินไป มันก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ วันที่1 ธันวาปีที่แล้วออก84361นะครับ84361นะครับแล้วก็อันนี้คือสถิติ นะครับงวดนี้ นะครับจริงๆแล้วงวดนี้เนี่ยเวลามันเคลื่อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ คือจะบอกว่าเวลาที่ดาวมันเคลื่อนจริงๆเนี่ยดาวจันทร์โยกจริงๆเนี่ยมันคือ 18.57 เพราะนั้นเนี่ยดาวจันทร์ที่เขียนอยู่ในปฏิทินเนี่ยมันอยู่ในราศีเมษมันย้ายตอน6 โมง 7 โมงทุ่มหนึ่งแต่ตอนเลขออกมันอยู่แค่4 โมงเพราะนั้นจริงๆมันควรจะอยู่ที่ราศีมีนนะครับมันควรจะอยู่ที่ราศีมีนแต่นี้ในเมื่อมันพิมพ์ออกมาแบบนี้เราก็จะใช้ อะไรที่เห็นอยู่บนหน้าจอ นะเราก็จะใช้หลักการที่เรามองเห็น เนาะอะไรที่มองเห็นอะไรที่ปรากฏนั่นคือสิ่งที่มันควรจะปรากฏเพราะฉะนั้น2มันก็ไปกระตุ้น9ใช่ไหมครับแล้วก็7 8แล้วก็4มีแค่2 9 7 8 4มีเท่านี้พอทำนวางเวลาออกไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ 14.39 จนถึงประมาณ 16.39 นะครับไปอยู่ที่ราศีสิงห์ก็จะได้632นะครับ632นายกคนที่เท่าไหร่ <laughs> นายกคนที่ ยังไม่ออกใช่ปะ นายกจะออกแล้วยัง เนาะนายกจะออกแล้วยังนะครับนี้เราก็ผมก็เลยเก็งว่ามันน่าจะมีแถวๆนี้อยู่นะครับคือเราก็เก็งว่ามันมี2 9 2มันอยู่กับ9เอาดาวจรเลย2อยู่กับ9บางทีเรามองข้ามไปใช่ป่ะ ผมก็ชอบ29นะเลขประจำตัวผมก็เอา29เลยปีนี้ออกยังไม่ออกใช่ไหม ปีนี้2992ออกไปแล้ว3ออกไปแล้ว92แล้วเขาบอกสัญจรมี9ด้วยใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะ ปีนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อย ปีนี้ 92ออกไปยัง94 79 09 92 91นะครับ แล้วก็96 98 96 98 97ยังไม่ออก97 97 97ยังไม่ออก97 94 97 94 95ตัวออกยากทั้งนั้นเลยเนาะ99ยังไม่ออก99จะออกนะ เนาะเพราะฉะนั้น9 9 9 92ออกไปแล้วก็ เดี๋ยวมันก็ออกมาได้อีกนะผมยังกลัวว่างวดนี้จะออก61เนี่ย กลัวว่ามันจะออก61เพราะอะไรว่ามันออก78แล้วมันก็เว้นมา ข้ามมาเป็น87ใช่ปะ แล้ว61มันเกือบออก61ตรงนี้นั่นนะ นะ ประมาณนี้นะครับ รูปแบบของการออกนี่คือเป็นแพทเทิร์นที่ <laughs> ดูยากมากนะ เดี๋ยวก็หามเดี๋ยวก็เปลี่ยนออกตัวเดียวนะอย่างพวกเนี้ยเปลี่ยน852 865เปลี่ยนออกตัวเดียว65เปลี่ยนเอา3เอา8ออกเอา3ใส่นะ646หามกันนะแล้วก็มาหาม696แล้วมาหาม898อีกนะครับ145 pattern นี้มาใหม่ pattern นี้มาใหม่ นะครับ145 pattern นี้ไปเหมือนใคร บางทีเราใช้วิชาสถิตินี่แหละครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะประมาณนั้นนะครับวันนั้นก็มองไว้ว่าน่าจะมี92ก็คือมองดาวจรว่า9อยู่กับ2นะครับแล้วก็98ก็น่าสนใจไม่ใช่28 28ก็น่าสนใจนะ28 29เนี่ยผมก็ว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ยิ่งช่วงเนี้ย มีเขต8ใช่ไหมครับ เขต8เนี่ยผมว่า8มานะ เขต8เนี่ย ร้ายจริงๆนะครับวันนั้นเลข8เนี่ยเราพูดกันถึงเยอะอะไรที่เราพูดกันถึงเยอะในขณะนั้นเนี่ยมันอาจจะ เป็นเหมือนแรงส่งให้มันออกอะไรเงี้ยเคยได้ยินแบบนี้ไหม เพราะฉะนั้นแบบพอพูดถึงเลข8เขต8เขต8ใช่ป่ะมันก็อาจจะมี8มาได้นะ8มันก็อยู่ตรงนี้ มี28 29ประมาณเนี้ยนะ28 29ประมาณนี้แล้วก็ที่ดูอีกตัวหนึ่งก็คือนายกคนที่32ใช่ไหม ใช่ป่าวะ32วะ ใช่เนาะ32นะ ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็เอา9กลับหัวเป็น6ใช่ไหมครับ แล้วก็ ไอ้85 285กับ785มาจากไหนมาจากตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็ใช้ สถิตินะครับจากงวดที่ผ่านมาคือ16พฤศจิกาเราเห็นว่าอย่างที่มอนบอกเอามา2ตัวมันก็เอา7มานะครับที่ดูนะ มันก็เอา7มาเอา37มาผมก็ไปซื้อ73มาเนาะ คิดว่ามันน่าจะแบบสลับแม่ นะครับแต่ก็ยังได้อยู่นะครับแล้วมันก็ ดูตรงนี้ก็มันก็เอามาจากเอาอะไรมาเอา1มา เอา1มาเอา3มาก็เอา1มาเอา3มา2ตัวนะครับจากตรงนี้มันเอาอะไรมามันก็ไปเอา1มา1ตัวนะครับ แล้วก็เอา7มาอีก1ตัวงั้นมันเอามา2ตัวนะครับแล้วตรงนี้มันเอามา2ตัวไหมมันก็เอา1กับ4มาก็2ตัวเอา3มาด้วย1 4 3โอ้1 4 3 6 1 4 3เห็นป่ะมันเอามา2ตัวตลอดนะเพราะฉะนั้นถ้างวดนี้ มันจะเอาข้างบนลงมา ลงมาดิครับ <laughs> ลงมาสิครับเดี๋ยวนะ ช้านิดนึงเพราะว่าเครื่องแบบเปิดทั้งวันทำ กราฟิก มาหน่อยมาหน่อยถ้ามันเอาจากข้างบนลงมามัน ผมกลัวว่ามันจะออกอะไรที่แบบเหมือนเดิม pattern เดิมอ่ะ1เหมือนกับ145แล้วเปลี่ยน4ออกเป็น165เงี้ย <laughs> อย่าออก165 เนี่ยกลัวว่ามันจะออก pattern เดิมนะ1เห็นป่าวะ เดี๋ยวนะขอลากลงมานะ ช้าจัง เห็นไหมครับผมกลัวว่ามันจะออก pattern เดิมนะเนี่ย145แล้วมันก็จะเอาแบบว่า เอา ออกไป1ตัว เอาอะไรออกไป1ตัวเงี้ยก็นึกอยู่ว่าจะเอาอะไรออกไป1ตัวดีนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอาจากข้างล่างขึ้นมา2ตัวนะเราก็ชอบ32นะนายกคนที่32นะครับ แล้วก็เอาฝั่งนี้มา2ตัวเราก็จะดูว่ามันมี7585มี85อยู่นะครับแล้วก็เอาตรงนี้มา2ตัว นะเอาของเดิมแหละ นะครับชอบออกของเดิม นะ ก็เอา16มาเลย16เอา3มา เอา3มาเอา6มาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เอา1เอา6 1 6กลัวมันจะออก16นะเนี่ย <laughs> เอา3มา เอา36มาเงี้ย ใช่ป่ะเพราะมันออก37แล้วจะออก87ออก37ออก36ก็ไม่แปลกใช่ป่ะทีนี้เรามาดูกันในช่วงของวันที่1ธันวาของทุกๆปีนะครับเลขที่ออกเยอะที่สุดนะครับเลขที่ออกเยอะที่สุด เนาะ1ธันวานะครับ00533นะครับ00533ก็ระหว่างก็มีแค่นี้ตัวมันก็ธรรมดานะครับ84067นะครับ00533 84067แล้วค่อยมาเป็น52281นะครับแล้วค่อยมาเป็น99484นะครับเห็นอะไรบ้างไหม ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เห็น8อยู่25882เริ่มเห็น85ยัง80508เริ่มเห็น85ยังครับ ผมว่าผมเห็น85นะ09791 84361นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมมอง85อยู่เหมือนกันเพราะว่าดูแล้วสถิติการมี8กับ5ดูเยอะอยู่นะครับมี5มี8มี5มี8มี8มี5มี5มี8ไม่มี8ไม่มี5ไม่มี8ไม่มี5มันอาจจะออก85นะ นะครับประมาณนั้นนะถ้าเอามาจากข้างล่างก็เอา8มานะเอาจากนี้ก็เอา85มาเลยนะครับเอาจาก5 8 5มาเลยก็ วิ่งขึ้นไปดูฝั่งนี้ วิ่งขึ้นไปดูฝั่งนี้ มันก็พอไหวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็น่าจะมาจากไอ้ตัวที่มันซ้ำๆกันนะครับงวดหน้าปีที่แล้วมันออก86321นะครับมันก็ จะไปเรียนแบบมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มองแล้วก็ ชอบตัวนั้นแหละ92 92เลขนายก32นะครับ9เปลี่ยนเป็น6ก็62นะครับแล้วก็85 85ก็ใส่ ใส่2ก็ใส่7ลงไป นะครับ ใส่2ก็ใส่7ลงไปเพราะดูเหมือน เลขมันแปลกๆอยู่นะก็เลยให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่มีคนเสียชีวิตเยอะๆบางทีดาวพวกดาวคู่ศัตรูมันจะออกพวก57อะไรพวกนี้57พวกดาวคู่ศัตรูนะ57มันคือเลขของความตายเพราะนั้น มันก็อาจจะออกพวก57อะไรเงี้ยนะโอเคครับผมนี่คือเลขเด็ดเลขโดนนะครับลองดูแล้วกันนะครับถ้า มีตัวไหนแบบสวยๆนะก็เดี๋ยวจะ อยู่ในคลิปแหละ นะครับ นะประมาณนี้ครับครับสวัสดีครับ